สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำเราทั้งหลายให้ได้มาอยู่ที่นี่ได้มานมัสการพระองค์อีกครั้งหนึ่งพระบิดาเจ้า ขอบพระคุณสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ ที่พระองค์ทรงปกป้องดูแลเราตลอดวันคืนที่ผ่านมาพระบิดาเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์และเราทั้งหลายรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระบิดาเจ้าค่ะและเราเชื่อมั่นในความรักมั่นคงของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า ขอฝากเวลาต่อไปที่เราทั้งหลายจะได้ใกล้ชิด ติดสนิทกับพระองค์และนมัสการพระองค์ ด้วยจิตวิญญาณและความจริงพระบิดาเจ้า เราจึงร่วมใจกันอธิษฐาน ทูลขอต่อพระองค์และขอฝากการนมัสการใน บ่ายวันนี้ที่พระองค์จะทรงนำเราทั้งหลาย ให้ได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับ ผู้นำคำพยานและผู้เทศนาด้วยพระบิดาเจ้าข้า ที่เราทั้งหลายนั้น จะได้ถวาย จิตใจของเราอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ และพระองค์จะทรงพอพระทัยในการนมัสการของเราในบ่ายวันนี้สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับคุณกบนะคะ ที่ได้เข้ามานมัสการร่วมกันอีก เราเชื่อในความรักของพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงดูแลเราใช่ไหมคะ ให้เราทักทายหรือว่าเราแสดงความรักต่อกันผ่านทาง ไลน์หรือทางโซเชียลไปก่อนนะคะ ค่ะ เพลงข้าวางใจในรักพระองค์ ให้เรา ร้องเพลงนี้ด้วย ด้วยความเชื่อและความวางใจที่แท้จริงของเรานะคะ ข้ ข้าวางใจ ในรัก มั่นคง เพราะพระองค์ ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าวางใจ ในรัก พระองค์ ข้าวางใจ ในรัก มั่นคง เพราะพระองค์ ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทาง พระองค์ เพราะพระองค์ ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆวางเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจ ขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทาน สันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าผจญทุกอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าพเจ้า ด้วยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ด้วยความหวังในทางพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะแม้นะแม้ว่าในเวลานี้ชีวิตของเราทุกคนจะดูวุ่นวายและเราก็หวาดกลัวหลายๆเรื่องพระบิดาเจ้า โดยเฉพาะในเรื่องของโรคโควิดนี้แต่เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และพระองค์จะทรงดูแลเราเพราะว่าเรามีความเชื่อ อย่างมากมายและเรารู้ว่า ในความเชื่อนั้น เป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ เนื่องจากว่าเราได้เคยเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วพระบิดาเจ้าสามอย่างที่ทำให้เรามั่นใจก็คือว่าเรารู้ว่าพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งโดยที่เราไม่ต้องสงสัยเลย และข้อสองเพราะเรามั่นใจว่าพระสัญญาของพระองค์จะสำเร็จเพราะพระเจ้าทรงสัตย์จริง และข้อที่สาม เพราะเรารู้ว่าเรามั่นใจได้เพราะว่าพระเจ้าทรงฟังเราพระบิดาเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่นี้ เพราะว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นเรารู้ว่าที่เราเชื่อเพราะว่าเราเชื่อฟังพระองค์และเราประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ เราจึงมีความมั่นใจเพราะหากว่าเราไม่เชื่อฟังพระองค์แล้ว เรารู้ว่าเราก็จะไม่มีความมั่นใจใน ในการที่เราจะเชื่อพระองค์เพราะว่าพระองค์จะ ช่วยคนที่เชื่อฟังและรักพระองค์เท่านั้นพระบิดาเจ้า สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในเวลานี้ ข้าพเจ้าจะขอนำพระธรรมสดุดีใน บทที่หก มากล่าวให้พี่น้อง ฟังนะคะ ในพระธรรมสดุดีนะคะบทที่หก บางข้อนะคะ จากข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบ แต่ข้าพเจ้าจะอ่านบางข้อนะคะที่ได้ใจความว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงหันมาช่วยชีวิตของข้าพระองค์ให้รอดด้วยเถิด ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์เพราะเห็นแก่ความรักมั่นคงของพระองค์ข้าพระองค์อ่อนเปลี้ยด้วยการคร่ำครวญและหลั่งน้ำตาท่วมที่นอนทุกคืนที่เอนกายก็ชุ่มโชกไปด้วยการร้องไห้ นี่แน่บรรดาเจ้าผู้กระทำความชั่วจงพรากไปจากข้าเพราะพระเจ้าทรงสดับเสียงร้องไห้ของข้าแล้วพระเจ้าทรงสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์ทรงรับคำอธิษฐานของข้า นะคะ หาก มีบางสิ่งที่เรายังรู้สึกว่า เรายังบกพร่องนะคะขอให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าแบบนี้ที่ว่าขอให้พระพระเจ้าที่จะช่วยเราให้เรา ได้พ้นจากความชั่ว นะคะเพื่อที่ชีวิตของเราจะบริสุทธิ์และพระเจ้าจะทรงฟังเราค่ะให้เราร้องอีกหนึ่งเพลงด้วยกันนะคะ หมื่นเหตุผลที่เราจะสรรเสริญพระเจ้า ให้พี่น้องลุกขึ้นยืนนะคะ ใจฉันขอสรรเสริญ จิตวิญญาณ สรรเสริญนามบริสุทธิ์ เป็นเสียงร้องด้วยสิ้นสุดใจ จิตวิญญาณ สรรเสริญนามบ ริสุทธิ์ ดวงอาทิตย์ฉายแสงและลาลับไป นี่เป็นเวลาสรรเสริญอีกครั้ง ทุกสิ่งพัดผ่านไป และทุกสิ่งจะเกิดขึ้นตามมา และฉันจะสรรเสริญเมื่อยามเย็นเยือนมา จิตใจฉันขอสรรเสริญ จิตวิญญาณ สรรเสริญนามบ ริสุทธิ์ เปล่งเสียงร้องด้วยสิ้นสุดใจ จิตวิญญาณ สรรเสริญนามบ ริสุทธิ์ ความรักมันคงไม่ทรงโกรธเร็วไว พระนามยิ่งใหญ่พระทัยพระองค์งดงามความดีของพระองค์ จะทรงทำให้ฉันร้องเพลง จึงเปิดเหตุผลใจฉันเองได้สัมผัส จิตใจฉันขอสรรเสริญ จิตวิญญาณ สรรเสริญน้ำบริสุทธิ์ เปล่งเสียงร้องด้วยสิ้นสุดใจ จิตวิญญาณ สรรเสริญน้ำบริสุทธิ์ ใจฉันขอสรรเสริญ จิตวิญญาณ สรรเสริญน้ำบริสุทธิ์ เปล่งเสียงร้องด้วยสิ้นสุดใจ จิตวิญญาณ สรรเสริญน้ำบริสุทธิ์ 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 ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ชีวิตของเราที่ เรามีชีวิตอยู่ในพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะและพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองเรา ทุกๆวันพระองค์ทรงดูแลชีวิตของเราและทรงอวยพรเราพระบิดาเจ้าค่ะและเรารู้ว่าตั้งแต่ที่เราได้รู้จักกับพระองค์นั้น คำสรรเสริญก็อยู่ที่ปากของเราทั้งหลายเรื่อยไปพระบิดาเจ้าค่ะเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราอย่างมากมายเป็นความรักที่มั่นคงเป็นความรัก ที่สัตย์จริงและเป็นความรักนิรันดร์พระบิดาเจ้าเราทั้งหลายจึงขอสรรเสริญพระองค์ตราบจนชีวิตของเรา จนกว่าพระองค์ จะเสด็จมาและรับเรา ให้ได้ไปอยู่กับพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ให้เราที่เราจะมีความตั้งใจนะคะพี่น้องที่เราจะ เอ่อประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะคะที่เราจะให้ผู้คนมากมายได้มารู้จักกับพระองค์ผ่านเพลงนี้นะคะ ค่ะนิมิตค่ะ ข้าขอวิงวอน ซู นำชีวิตข้างหน้า ต่อไป จะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่วันนี้ตัดสินใจ มอบตัวและใจดวงนี้ รับใช้พระองค์ ข้าขอวิงวอนพระเยซู นำชีวิตข้างหน้า ต่อ ไป จะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่วันนี้ตัดสินใจ มอบตัวและใจดวงนี้ รับใช้พระองค์ ให้ข้าเห็น นิมิตในประเทศไทย โปรดส่งข้าไป เล่าความเป็นจริงให้คนไทยได้รู้ ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้ารู้พระองค์จะนำทางข้าไป ให้ข้าเห็น นิมิตในประเทศไทย โปรดส่งข้าไป เล่าความเป็นจริงให้คนไทยได้รู้ ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้ารู้พระองค์จะนำทางข้าไป จนสิ้นลมหายใจ ฮาเลลูยาสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงใช้เราทั้งหลายทุกๆคนที่เราจะมีจิตใจที่เราปรารถนาที่เราจะรับใช้พระองค์และในขณะเดียวกันเราปรารถนาที่เราจะรับใช้พี่น้องเพื่อนบ้านผู้คนมากมายเพื่อที่เขาจะได้เห็นถึงความรักอันมั่นคงและยิ่งใหญ่ของพระองค์ผ่านชีวิตของเราพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงใช้เราทุกๆคนที่นี่ ให้เราทั้งหลายนั้น จะมีชีวิตที่ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะให้เราร้องอีกหนึ่งเพลงด้วยกันเป็นเพลงสุดท้ายนะคะ ข้าเชื่อวางใจ ค่ะ รบกวนพี่น้องยืนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะ เอ่อได้ ใช้ จิตใจและ ร่างกายของเราในการที่เราจะนมัสการพระเจ้า พระองค์เป็นแสง ทรงเป็นกำลัง ดุจดังศิลา ที่ข้าพึ่งพิง ข้าจะสรรเสริญ ชูมือของข้า ด้วยสุดดวงใจ ถวายพระองค์ ข้าจะมั่นคงชั่วนิรันดร์ ขอเชื่อวางใจ ทรงเข้มแข็งมั่นคง แม้ข้าจะ ลงไป พระองค์รักอาภัยข้าขอสรรเสริญ ข้านมัสการ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงประทานทุกสิ่งข้าเชื่อวางใจ เพลงสรรเสริญ จากใจของข้า ข้าขาดกำลัง ให้ข้าทุกวัน เทิดทูนพระองค์ ด้วยคำสรรเสริญ เมื่อมีปัญหา ทรงช่วยบรรเทา ข้าจะมั่นคงชั่วนิรันดร์ ขอเชื่อวางใจ ทรงเข้มแข็งมั่นคงแม้ข้าจะ ลงไป พระองค์รักอาภัยข้าขอสรรเสริญ ข้านมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงประทานทุกสิ่ง ข้าเชื่อวางใจ ความรัก พระองค์ไม่เคยเสื่อมคลาย ความรักไม่มีวันคลาย พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนไป ความรักพระองค์ แม้ข้าผิดพลั้งมากมาย พระองค์ทรงให้อภัย พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนไป ในความรัก พระองค์ไม่เคยเสื่อมคลาย ความรักไม่มีวันคลาย พระองค์ไม่เค ยเปลี่ยนไป ความรักนั้น แม้ข้าผิดกรรมมากมาย พระองค์ทรงให้อภัย พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนไป ข้าเชื่อวางใจ ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อยู่กับพระองค์ที่นี่และในเวลานี้หากมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราที่เรายังบกพร่องอยู่พระบิดาเจ้าค่ะ เรารู้ว่าด้วยความรักอันมั่นคงของพระองค์นั้นพระองค์พร้อมที่จะอภัยให้เราและพระองค์พร้อมที่จะช่วยเราให้เราที่เราจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ใหม่อีกครั้งพระบิดาเจ้าเพื่อที่เรานั้น จะได้มีชีวิตที่ เป็นที่พอพระทัยต่อพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงช่วยเราเราผู้ที่ หลายคนนั้นยังอ่อนแอด้วย บางสิ่งบางอย่างที่เป็นจุดอ่อนในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าค่ะพระองค์ทรงรู้ถึงจุดอ่อนของเราทุกๆคน ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราด้วยเถิดพระบิดาเจ้า ให้เราที่เราจะเอาชนะ ในจุดอ่อนเหล่านั้นที่ยังหลงเหลืออยู่ในชีวิตของเราเพราะว่าเราทั้งหลายร้องหาพระองค์ทุกๆวันพระบิดาเจ้าค่ะเพื่อที่เรา จะเป็น ลูกที่ดีของพระองค์ เราปรารถนาที่เราจะเป็นลูกที่ดีพระบิดาเจ้าขอพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยเราทุกคน ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราทุกคน สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน